สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ สูตรประจำวันที่นะคะ เอ้ย แนวทางฮานอย ขออภัยนะคะ ฮานอยนะคะ สูตรของแอดนะคะ งวดประจำวันที่นะคะ เอ่อ งวดประจำวันที่ แปด นะคะ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ อ่า มาดูคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปมัน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคน เอามาดูกันเลยนะคะ แนวทางของเรานะคะ โอ้ยฮานอยคือแตกสามตัวดีแถวะ มันคือว่าไปแตกลาวพัฒนาคุณนะ สามตัวตรงเนาะ แตกดีดีดีค่ะ เอาฮานอยนะคะ ฮานอยสุดรวมนะคะของเรานะคะ เด่นนะคะ สี่ ห้า หก เข้าไปที่ สี่ กับ ห้า นะคะ ถือว่า สี่ กับ ห้า ทำงานเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็แตกสามตัวกันไปนะคะ สี่ เก้า สาม นะคะ นี่ สี่ สาม เก้า นะคะ แต่มันออก เก้า สาม สี่ นะคะ ก็เข้ากิจไปนะคะ เจาะเข้านะคะ นอยกิจนะคะ วี ไอ พี เน้นๆเลยนะคะ ปกติเน้นๆนะคะ ต้องตีลังกากลับหัวค่ะ ต้องตีนะคะ ทุกคน เพราะว่าไม่งั้นนะตัวเน้นเลยนะคะ ตัวเน้นเลยเนาะ อาแอดก็มีตัวนงตัวเน้นกับเขานะคะ ทุกคนนี่เนาะเลข อันนี้ก็เลขที่ว่างูเห่าเข้าบ้านนะคะ เลข เจ็ดสาม มา เจ็ดเก้า มานะคะ เอามันกำลังจะแบบว่า เจ็ดสามเก้า นะคะ แต่มาไม่ได้ค่ะ มันติดสี่ก่อนนะคะ เอ้ยติดสี่ไม่พออันนี้นะคะ ยังเป็นหนึ่งนะคะคอยสิไปเปลี่ยนหลักร้อยดีบ่ฮะหรือเปลี่ยนหลักไหนดีคะหลักไหนนี่มันไม่มาทำงาน โอ้มันจะทำงานทุกหลักนะคะ แต่ว่ามันไปไม่ถูกหลักนะคะ ทุกคน โอ้สงสัยมันไม่รู้จักหลักลงหลักร้อยหลักสิบเนาะมันวางไม่ตรงตำแหน่งเลยนะคะ ทุกคน <laughs> หมายถึงไอ้คนหมุนนะคะ เอานอยกิจนะคะ ถูกไปที่เข้าไปที่ห้านะคะนอยพิเศษก็หลุดไปนะคะนอยปกตินะคะ เข้าไปที่สี่นะคะนอย วี ไอ พี เข้าไปที่ศูนย์นะคะนอยพัฒนานะคะ เข้าไปที่แปดนะคะ ทุกคนห้านะคะ เข้าเข้าหลักร้อยที่แปดเออหลักร้อยเรานะคะ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ไม่มีเลยนะคะ มีสาม สี่เนาะโอ้ก็ได้สองคู่สามคู่อยู่เด้อจ้ะมันกันบ่เนาะค่ะ ปังกันไหมนะคะ ก็ถือว่าแปดเดินอยู่เนาะวันนี้วันพุธนะคะ วันพุธนะคะแปดมาดังมาวันนี้นะคะ โอ้ถ้ามาวันวันจันทร์เจ้าคงเจ๊งนะคะ ทุกคนเพราะว่าลาวพัฒนามีแต่คนจะไปแต่แปดนะคะ เออแต่มาวันนี้นะคะ มาวันนี้เนาะ แต่ยังว่าไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะ เอฟ ซี ก็ถามนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดเลยเนาะค่ะมัวแต่อันอยากแต่น้ำหมูน้ำหมาหาตำบักฮุงบักฮุงกินเขานั่นแหละแอดค่ะ พักพักสมองหน่อยนะคะ แต่เดี๋ยวเจอกันค่ะ เจอกันวันศุกร์นะคะ เจอกันวันศุกร์แน่นอน อย่าลืมไปดูเลขติดบนล่างหลานนะคะ รัฐบาลไทยนะคะมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเจอกันฉ่ำๆเลยนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยเดี๋ยวแอดลงแทรกให้นะคะ ลงแทรกกับทุกแนวทางที่ลงค่ะ เตรียมรับข้อมูลนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็จะปิดจ็อบให้อีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะตามนี้เลยนะคะไปไปกันต่อนะคะ เรานี่นี่โอ้ยสองสามกับโบมาเนาะนี่เห็นไหมแตกสามตัวนะคะสามวันติดนะคะสามวันติดได้กันไหมเนาะแต่ว่ามันแบบว่ามันไม่เจาะจงเนาะแบบว่าน้อยไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนมันไม่ได้แบบว่านี่นะคะงวดก้อนมันออกเงี้ยก็ลาวพัฒนาอัดคลิปฮานอยไปด้วยนะคะทำลาวพัฒนาไปด้วยที่อัจฉริยะขนาดเลยนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เขียนอัน <laughs> เขียนหลอกหวยหลานค่ะ เขียนหลอกหวยหลาน นางเอาแนวทางมาให้แล้วนะคะ แนวทางมาตั้งแต่พัฒนาออกแล้วนะคะกำลังกำลังลอกอยู่นะคะ เขียนไปด้วยนะคะ ถ้าพูดแบบขาดๆตอนๆก็ขออภัยนะคะโอ้อยากเห็นนี่ว่าสันเอซีว่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวลงให้ชมค่ะ ลงให้ชมนะคะ ทุกคน ใจเย็นๆขึ้นน้ำตุ่มไก่นี่ค่ะ ช้าๆได้พาเล่มงามนะคะโอ้ยวันพุธนี่แอนไม่ค่อยอยากจะสู้เลยนะคะ ดวงอ่ะมาดูกันเลยนะคะ แนวทางนะคะ ยังอยู่ที่สี่ห้าหกนะคะ ยังอยู่ที่สี่ห้าหกค่ะ สี่ห้าหกนะคะ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ สี่เก้าสี่หกนะคะ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ สี่เก้าสี่หกนะคะ ทุกคน ว้าวมากันอยู่บ่เนาะ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ สี่เก้าสี่หกนะคะ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ ห้าเก้าห้าหก หกหนึ่งหกศูนย์ หกเก้านะคะ ก็คือมันก็จับคู่กันไปหมดแล้วเนาะ มันก็เหลือแค่สี่ห้ายังไม่ได้จับนะคะ แกสก็ขึ้นขึ้นเม็ดเดียวนะคะ สงสัยตัวนี้จะตามตูดเรานะคะพรุ่งนี้นี่อีอีตัวเม็ดเดียวนะคะ กันนะคะศูนย์หนึ่งนะคะ เพราะศูนย์หนึ่งยังไม่ได้จับนะคะ ตัวนี้แอดแอดเดาว่ามันจะมานะคะ คิดเอาเองนะคะ อันนี้นึกชอบก็เลยจะเอานะคะ อันนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ นี่สี่ศูนย์หกเก้านะคะ สี่ศูนย์หกเก้าห้าหนึ่งสามนะคะโอ้แอดนึกว่าที่แรกเราพัฒนาจะเบิ่นเด้ นี่สี่ศูนย์หกเก้าห้าหกสามเอามาอ่านตารางก่อนค่ะ อ่าสี่ห้าหกนะคะสี่ห้าหนึ่งนะคะสี่ศูนย์หก สี่ศูนย์หนึ่งนะคะ เก้าห้าหก เก้าห้าหนึ่งนะคะเก้าศูนย์หก เก้าศูนย์หนึ่งค่ะพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดู มักอยู่บ่มัก อันเพลงอหย่างก่อแอดละมักมักอัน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 ผู้ใดว่าหลวงเอ้ยจำบ่ได้ ฮานอยสูตรร้านนะคะ อันนี้ฮานอยสูตรแอดนะคะ เอาสมมุติอัน สถิติข่อยเสียอีกแล้วบาดนี้แต่ละมือแต่ละดี แอดเลยวนอยู่แต่กับสมุดเก็บสถิติลาวพัฒนานะคะทุกคน ว้ายเสียบ่ได้เด้อค่ะ สมุดเล่มนี้ อ้าวนี่นะคะแคปเอาเลยค่ะ อันนี้ของแอดนะคะ อันนี้อัดรอบที่สองแล้วนะคะ อัดคลิปรอบที่สองนะคะ เม็ดเดียวให้ไว้ที่สี่ห้าเนาะนี่ตามนี้เลย หลักร้อยห้าหกเจ็ดนะคะนอยกิจศูนย์หนึ่งนอยพิเศษห้าหกนะคะนอยปกติห้าหกนอย วี ไอ พี แปดเก้านะคะนอยกาชาดให้ไปที่เจ็ดแปดสามัคคีให้ไปที่ศูนย์หนึ่งพัฒนาให้ไปที่หกเจ็ดนะคะ ทุกคนแล้วก็ พวกนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตามสูตรเลยนะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่แอดก็ยินดีต้อนรับนะคะ เอ่ออันที่ที่ที่ตามสูตรมันจะเป็นเก้าคู่นะคะ ที่เหลือคือตามใจฉันนะคะ พวกนี้อยากจับอะไรก็จับไปแล้วค่ะแอดมินช่วงนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็กลับหัวให้ใครไม่ชอบกลับหัวก็นี่ค่ะ ตามสูตรมันเก้าชุดนะคะ ตามสูตรทุกคนจะเห็นแอดจะแยกปากกาไว้ให้นะคะ ก็คือตามสูตรนี่มันจะอันนี้เลยนะคะ อ่าที่เหลือก็ตามใจฉันตัวกันส่วนมากแอดจะเอามาจากพวกตัวประกบนะคะ ตัวประกบตัวเด่นอย่างเงี้ยตัวเด่นนะคะ ก็ขึ้นเป็นเม็ดเดียวนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่มาบางวันมันก็มาค่ะ มันก็ไม่มา บางครั้งมันก็มานะคะ บางครั้งมันก็ไม่มาค่ะเดี๋ยวแต่อารมณ์มันหรือเปล่าค่ะ ทุกคน เอาลองดูนะคะ เอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์กันดู ถ้าชอบก็ค่อยจัดนะคะ ถ้าขัดก็ค่อยผ่านนะคะ จัดเลยค่ะจัดเลยสามหกสามเก้าว่าที่จักสีมาโบมาจักสิเป็นแนวใดโอ้แต่แอดชอบอยู่นะแอดเห็นของร้านอยู่ค่ะ ของร้านก็มีเด้ ร้านก็มีนะคะ เอาลองดูค่ะพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านค่ะ ปล่อยผ่านทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะทุกคน เมื่อไหร่เราจะปังกันแบบสุดๆนะคะ ฮะยามใดเฮาสิปังกันเบิ่ง อืม อ่าจัดไปค่ะทุกคนจัดไปเลยนะคะ เอาปังๆเด้อค่ะ ให้ได้หมานให้ได้เฮงให้ได้ปังกันนะคะ ทุกคนให้ได้โชคดีกันทุกท่านนะคะหมานหมานเลยนะคะ เอาจัดไปค่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ